กล้องลงอยู่ไว้เนี่ยมีร่างทรงไหงนที่55ไม่มีค่ะเป็นร่างทรงอะไรหันหลังเล่นเลย55ต้องหันหลังเล่นเลยเหรอเป็ไม่เห็นมือแบบนี้อันตรายหรอใชไม่นะแปมมือแน่แน่5,555เห็นหรือยัง ก็เป็นอย่างเขาพอดใหญหนูออกไปได้หม่เล่นปกติก็จะไม่รอดวะพีพี่จริงเล่นปกติก็จะไม่รอแล้วพี่จะให้หนูพี่จะให้หนูหันหลังเล่นดเหรอ